คุณพิสมัยมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนโรคฮิตเลยนะฮะ เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เป็นกันเยอะ ภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
ปอดติดเชื้ออีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
อันไหนรุนแรงสุดครับ
ก็ทุกอย่างก็จะรุนแรงทุกอย่างค่ะเพราะว่าเมื่อก่อน10 ปีก่อนนี่จะเป็นโรคกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะก่อน
เราจะหายใจไม่ออกเราจะแน่นหน้าอก จนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
อืม
ก็เลยไปหาหมอหมอบอกว่าไม่ใช่เป็นโรคกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะ
ค่ะก็หมอก็แนะนำให้ดูแลตัวเอง มากขึ้น
เวลาเป็นเป็นยังไงฮะ
ก็จะปวดท้อง
มันแน่นมาถึงตรงไหนฮะ
นั่นแน่นถึงต้นคอนะตรงคอเนี่ยคือเราจะพยายามหายใจให้ได้แต่เราหายใจไม่ได้ จนถึงต้องขั้นสลบเลย
โอ้
ใช่
นี่หมายถึงว่าถ้าอาหารไม่ได้ทานอาหารตรงตามเวลา
ค่ะก็ มันก็ตามเวลานะแต่พอมันเป็นแล้วพอเรามารักษาตัวเองคือทำอะไรก็ได้ให้ตามเวลากินข้าวตรงเวลาเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมอยู่คือแต่มันก็ใช้เวลาต้องหาหมอแล้วก็ทานยาก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
นั่นอาการแรกแล้วกดไอ้ภูมิแพ้มา
ค่ะ ภูมิแพ้นี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเจออากาศเย็นก็จะเป็นผื่นหรือก่อนฝนจะตกเนี่ยเราจะรู้แล้วฝนจะตกแล้วขึ้นผื่นตามตัวอย่างเงี้ย
อ่าเป็นอุตุพยากรณ์เลย
ใช่ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าพอมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราโตโตโตมากขึ้นทีนี้โรคกระเพาะเรามันก็จะหายไปมั่งแต่มันจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน
อืม
อ่า
อืม
กรดไหลย้อนเนี่ย เป็นอาการหนักมากคือ จากที่แน่นหน้าอกว่าหายใจไม่ไหวแล้วต้องนอนเลยนอนนอนกับพื้น
นอนราบ
นอนราบเจอตรงไหนเราต้องนอนตรงนั้นก่อนคือเราไม่ไหวเราหายใจไม่ได้
พอมันแสบ
ค่ะมันแสบร้อนร้อนกลางอกอ่ะ
แล้วก็เลยต้องหาที่นอนเลย
คือต้องนั่งพักอะแต่ว่ามันเราเหมือนจะเป็นลมเหงื่อแตกตัวงอประมาณนี้ค่ะคือเราจะไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อันนี้ถือว่ารุนแรงเลยใช่ไหมอาจารย์ รุนแรงมากนะฮะ
ก็ขั้นรุนแรงอะค่ะ
แต่ว่ามันไปเชื่อมโยงกันไหมครับระหว่างโรคกระเพาะ มาเป็นกรดไหลย้อน
คือคนเป็นโรคกระเพาะถ้ารักษาอะไรไม่ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื้อรังอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีผลต่อหูรูดที่อยู่ระหว่างหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร
อืม
มันทำให้หูรูดอ่อนแอและเปิดง่ายเพราะฉะนั้นต่อไปมันก็ตามมาด้วยกรดไหลย้อนได้
อืม เพราะไออาการสอดไอแสบร้อน ที่หน้าอก
ค่ะ
อ่าฮะ ก็คืออาการของกรดไหลย้อนละ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะอ้าวแล้วภูมิแพ้ก็รุนแรงอีก
รุนแรงค่ะภูมิแพ้นี่จะเป็นเมื่อ5 ปีที่แล้วแต่ว่าเป็นแบบใหม่
อืม
คือพอถึงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเริ่มป่วยเริ่มอาทิตย์แรกก็จะมีการน้ำมูกไหลเหมือนจะเป็นไข้รู้แล้วว่าตัวเองเป็นหวัดเนี่ยไปหาหมอหมอว่าเป็นหวัด แต่ว่าเราแปลกพอเราเป็นหวัดเราก็จะมีอาการเหมือนสำลักไออยู่ในที่เย็นในห้องแอร์ไม่ได้เลย
อืม
อะค่ะก็ไปหาหมอหมอก็จะฉีดยาให้ทุกอาทิตย์ละ2
อืม
เข็ม
ครับ
ประมาณ15 วันนี้ไข้จะหายไปจะไม่มีแล้ว
อืม
แต่ว่าอาการไอสำลักเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราอยู่ที่เย็นไม่ได้เลยเราต้องไปอยู่ในที่ร้อนๆอ่ะแต่ว่า
อ่าฮะ อ่าอ่า
ที่ตัวเองทำงานอยู่ต้องเป็นห้องแอร์ทั้งวัน อ่า
อ่าฮะ
เราก็ต้องไปต้องทำงาน
ก็ทำงานไม่ได้
ใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอหมอก็ฉีดยาอีกก็ให้ยามาเป็นกระสอบเลยให้เยอะมากก็เปลี่ยนหมอหมอก็ฉีดยาจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องตายแน่ๆเลยเรากินยาเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าพอเรากินยามากขึ้นเรื่อยๆเราเลิกโรคกระเพาะเราก็กำเริบ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม ก็เป็นอีกเออ
ใช่ค่ะกรดไหลย้อนก็ตามมา
อ่า
มันก็เลยเป็นวนเวียนอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าสงสัยต้องตายแน่ค่ะวันนี้
แล้วไอ้ปอดติดเชื้อมาตอนไหนฮะ
ก็ไปหาหมอนะคะป่วยไม่หายคือจะไออยู่งั้นตลอดคืออยู่ในห้องเย็นก็คือไอเลยเราก็เลยไปหาหมอหมอว่าเราเป็นปอดติดเชื้อแล้ว
โอ
คือเกิดจากที่เราเป็นภูมิแพ้ด้วยถ้าอยู่ที่เย็นๆหรืออากาศเย็นเราก็จะเป็นอาการนั้นขึ้นมาทันที
้ คือสามอาการมาพร้อมๆกันเลยแหละ
ใช่ค่ะ
รุนแรงทั้งนั้นเลย
ใช่ก็สลบเป็นลมอยู่เรื่อยๆค่ะก็นั่งอยู่ดีก็เกิดอาการขึ้นมาอย่างเงี้ยเราแบบ ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะอย่างเราไปสัมมนาไปที่ไหนก็ได้ที่มีห้องแอร์นั่งอยู่ดีๆเราก็เกิดอาการปวดท้องไอขึ้นมาแน่นหน้าอกเป็นต้องออกจากห้องสัมมนาเลย
อืม เพราะฉะนั้นยาก็จะต้องมีสามชุด
ใช่ค่ะ
กินปอดติดเชื้อหนึ่งชุด กินกรดไหลย้อนหนึ่งชุด
ใช่ค่ะ
ภูมิแพ้หนึ่งชุด
ใช่
กระเพาะอีกหนึ่งชุด
ประมาณนั้นละค่ะ
โอ้โห
มันก็เลย พักหลังก็เลยไม่อยากกินยาละตายก็ตายเหอะอะไรประมาณนี้
คิดอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะมันทรมานจริงเพราะว่านั่งร้องไห้สงสารตัวเองอะสงสัยไม่รอดแน่อะไรประมาณนี้
อายุเท่าไหร่ครับขออภัยฮะ
ตอนนี้33แล้วค่ะ
30กว่าเลยต้องคิดสั้นขนาดนั้นเลยนะฮะ
ก็มันท้อแท้เราไม่อยากกินยาเพราะว่าเรารู้แล้วถ้ากินยาเราก็คงแบบไม่ไหวแล้วอะ
เป็นอยู่นานเท่าไหร่ครับไอ้สามสี่โรคที่วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้
ถ้านับโรคกระเพาะก็เป็นตั้งแต่10 ปีที่แล้ว5 ปีหลังก็จะเป็นเลิกเป็น
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนบวกกับอากาศหนาวอากาศเย็นก็จะเป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้ เออ
กลายเป็นปอดติดเชื้อแต่ว่ามันทรมานร่วมกับการไอค่ะถ้าไอเนี่ยคือจะไอเป็นเดือนเลยนะไข้ไม่มีแล้วแต่พอเจออากาศเย็นก็จะไอ หนักๆเข้าไม่เจออากาศเย็นก็ไอ เพื่อนจนตั้งฉายาว่าไอ100 วัน
ไอร้อยวัน
ใช่ค่ะ
เหมือนทำบุญ100 วันเลยนะฮะ สี่ห้าโรคที่เป็นเนี่ยมันรุนแรงหมดเลยในทางการรักษาอย่างที่บอกหรือเปล่าฮะ
ค่ะก็กำลัง ไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภูมิแพ้ก็ได้
อืม
เพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทำให้ไอได้
ใช่ผมเคยเป็นฮะ
นะคะ แล้วก็
เออ
ถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย เวลาไอหรือกรดไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะไปที่กล่องเสียงเสียงก็อาจจะแหบก็ได้
ครับ
แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอกลืนลำบาก
ระคาย เออ
แล้วก็ที่ปอดติดเชื้อนี่ก็ยังสงสัยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าช่องคอช่องหลอดอาหารกับช่องหลอดลมมันต่อกันได้นะฮะ
อืมคุณหมอเคยบอกงี้ไหมฮะ
บอกค่ะบอก
อ๋อบอกว่ามีอากาศโอกาสเป็นอย่างนี้ได้แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ยกเว้นให้ยาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยาแล้วก็จนบอกหมอไม่เอายาได้ไหมเราไม่อยากกินแล้วเพราะว่าพอทานยาลงไปเรารู้สึกปวดท้องหมอก็เปลี่ยนจาก
เออ
ทานยาเป็นฉีด ฉีด <laughs> จนแบบว่าเราไม่ไหวแล้วนะ
พรุนหมดแล้วเนี่ยเออ
ใช่เพราะว่าฉีดครั้งสองเข็มค่ะ
พอ5 ปีนะ
อาทิตย์ละสองเข็ม ก็ มันจะฉีดมากๆก็2 ปีหลังนี่ค่ะก่อนนั้นก็จะทานยาเพราะว่าแต่เราแปลกใจพอเจออากาศเย็นเราก็จะอาการปอดติดเชื้อกลับขึ้นมา
เออ อืม ก็ไม่หาย
ไม่หายค่ะ
อาการก็ยังเป็นเรื้อรังเรื้อรังมาอย่างนี้มาตลอด
ใช่ค่ะใช่
เคยมีคนแนะนำอาหารเสริมยาอะไรที่รักษาหมออะไรที่สามารถทำให้หายเลยมีไหม
มีเยอะมากเลยค่ะแต่
แล้วลองไหม
ไม่ลองค่ะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมมาเชื่อ Operation BIM ฮะ
พอดีพี่สาวค่ะพี่ตุ้ยเนี่ยไปเยี่ยมที่ระยอง
ครับ
ไปเห็นอาการเรากระสอบกระแสะไม่สบายแกก็เลยว่าเดี๋ยวมีตัวหนึ่งส่งมาให้กินนะอะไรประมาณพอแกกลับมาที่กรุงเทพที่บ้านเนี่ยแกก็เลยส่งกลับไปก็เปิดกล่องดูถามโทรมาถามพี่ตุ้ยนี่คืออะไรแกบอกว่ากินกินไปเถอะมันดีกับสุขภาพ
อืม อืม <laughs>
เพราะว่าตอนนั้นถามว่ามันชื่ออะไรแกก็บอกแกก็เรียกว่า bim ไม่รู้หรอก bim คืออะไร
อ่าอ่า
ก็กินแบบว่าพี่สาวให้กินก็กินเถอะไหนๆก็กินยาหมอมาเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็เลยกิน กิน
อันนี้กินคู่กับยาหมอด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็กินกินเช้าสองเย็นสองค่ะโอ้ยไม่ใช่ก่อนนอนสองเพราะว่าตอนเย็นไม่ทานค่ะกินกินก่อนนอนแล้ว
อืม อ่าอ่า
พักสักพักหนึ่งรู้สึกว่าอาการเราจะทำงานอยู่ในห้องแอร์ก็เฮ้ยทำไมมือไม่เย็น ทำไมไม่มีอาการไอ
กี่วันผ่านไปถึงรู้สึก
ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
ประมาณ2 อาทิตย์อ่าอ่าฮะ
อ่า ก็เลยตื่นเต้นว่าเฮ้ยเป็นเพราะบีมสีเขียวหรือเปล่า อ่ะก็เลยโทรมา
เอาไม่คิดว่าเป็นเพราะยาหมออ่ะ
ก็ยาหมอเรากินมาตั้ง5 ปีแล้วยังไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะ <laughs> ก็มีช่วยได้มั่ง
ผมไม่ได้พูดนะ
<laughs> ก็ปกติแล้วก็จะมีตัวยาตัวหนึ่งช่วย เราจะไปที่ร้านขายยาเป็นตัว ทานเป็นกรดไหลย้อนนะคะ
ครับ
ก็ต้องจิบอยู่เรื่อยทำงานไปด้วยเผลอหน่อยจิบจิบอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย
เออเออ
เราจะซื้อมาเป็นโหลๆเลยไปวางไว้ในห้อง
อ่าฮะใกล้ตรงไหนก็จิบตรงนั้นเลย
ทุกวันนี้ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้พกแล้วไม่ได้ทานแล้ว
อืม อาจารย์ครับช่วยอธิบายหน่อยครับ ติดเชื้อก็หายภูมิแพ้ก็หาย
คือ คือ
กระเพาะ
กรณีนี้ มันทำให้ bim สีเขียวของเราเนี่ยคล้ายๆกับ ยาผีบอก
อืมยาครอบจักรวาล
ทำไมมันกวาดไปได้หมด
เออ
แต่จริงๆมันก็คือธรรมดาธรรมดานี่แหละก็คือไปสร้างระบบร่างกายของเราให้มันแข็งแรง
ครับ
คืออาการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวอะนะฮะต้นตอเดียวกันคือเรื่องของ
เออ
TH2
ที่มันสูงเกิน
ที่มันสูงเกินนะครับ แล้วก็ แคปซูลของเราไปจัดการลด TH2
ครับ
อาการ กรดไหลย้อนอาการของโรคกระเพาะนะครับที่อักเสบทั้งหลายแหล่มันก็ดีขึ้น สิ่งที่จะตามมาจากประสิทธิภาพของแคปซูลของเราก็คือว่า ความสามารถในการจัดการกับเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายจากการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาว
อืม ครับ
TH1 และ TH17 วันเซลล์เม็ดเลือดขาวทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อเพิ่มขึ้นเชื้อมันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจัดการเกลี้ยง
ครับ อืม
ไม่ใช่แคปซูลไปจัดการนะครับไม่ใช่bim ไปจัดการนะครับอย.ถ้าฟังตรงนี้กรุณาฟังให้ดีๆนะครับ
ครับ
ผมบอกว่าแคปซูลเนี่ยมันไปสร้าง TH1
อืม
สร้าง TH17 แล้วประสิทธิภาพของ TH1 และ TH17 นั่นเอง
อ่าฮะ
ไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในปอด
ครับ
นะครับ
ซึ่งมันเป็นของของเราอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เออ
ก็มันก็เป็นธรรมดานะครับ
ครับ
พออธิบายอย่างนี้ มันเห็นภาพเลยใช่ไหม
อืม
ง่ายๆ
อืม
very very simple ภาษาฝรั่งว่านะฮะ
อ่า
คือพูดอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้เราเป็นมนุษย์ธรรมดามากขึ้นไม่ใช่ผี
อืม อ่าฮะ
แคปซูลที่ทำ โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ
ก็คือไป ขจัดปัดเป่า
ครับ
ด้วยต้นตอของสาเหตุ
ใช่ครับ
ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนั่นเอง
ใช่ครับ ครับแล้วทั้ง 4-5 อาการเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้นแหละ
ปอดติดเชื้อก็หายเลย
นะครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
มีวนกลับไปหาหมออีกไหมฮะ
ยังไม่ได้ไปตั้งแต่ทานbimยังไม่เคยเห็นหน้าหมอเลย
ไม่เคยเห็นหน้าหมอเลยแล้วก็ไม่อยากไปละ
<laughs> ไม่อยากไปค่ะกลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนกัน
จริงๆกรณีอย่างนี้เป็นกรณีที่ อาจารย์นำภัยผมเองอดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้นะ
ครับ
ว่าไอ้แคปซูลอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหทำไมมันฉมังมากอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจแล้วก็แรงผลักดันให้เราทำงานอย่างขมีขมันเพื่อจะนำไปสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้
คือตอนเนี้ยจากกรณีหลายๆกรณีผมจับคู่ได้แล้วภูมิแพ้กับกระเพาะถ้าใครเป็นคู่กันเนี่ยทีเดียวอยู่
ทั้งคู่ครับ
ทีเดียวอยู่
ครับ
นะฮะส่วนอาการอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ครับ